สวัสดีครับกับสวัสดีอาจารย์เซียนนกเขาใหญ่สุขุทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเซียนมือใหม่มือเก่านะครับ ผมกลับมาพบกันแล้วครับนะครับ ผมกับนกเขาใหญ่หรือมูฟวี่นะครับ ผม มื้อนี้ที่มาเบิ่งนกอาจารย์วิชาญนะครับอยู่ในนี่แหละครับ สตูดิโอในสวนเขานี่แหละครับ เรามีนกมาไหม ครับผมนี่ครับ นกเราก็มาห้องกับไส้กันกะเลย ครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับนี่ครับอาจารย์วิชาญบางนาครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เราว่าเรามีนกมาครับผม
ครับ
นกนี่เบื้องลงเลยอาจารย์เด้อ
ครับตามสบายนะครับ
นี่ครับนกเรามาเห็นไหมครับมันก็มืดเท่เลยครับ
ครับ
นี่ เบื้องอะไรเบื้องเสียง นี่ครับนกอาจารย์เอามา ตื่นกล้องอีกน้อยครับ เสียงเสียกันอันนี้มีตัวอาจารย์เนี่ย
มีอยู่ เจ็ดโตครับมาใหม่ครับ
เจ็ดตัวนะครับ
อันนี้เลี้ยวตันครับตันแท้นกต่อมีขลุ่ม ตัวนี้ เลี้ยวตันครับ
นี่โอ้เสียงามแต่ใส่บางเสียและเสียหลังเสียยังไง นี่นกเขาใหญ่หรือมูปี้ครับผมนี่อาจารย์วิชาญบางนะ
ครับทีมงานครับ
นี่ครับผม
ครับอันนี้เลี้ยวตันครับอันนี้ก็เลี้ยวตัน
ตันแท้ป่ะครับตัน
ตันแท้ป้าร้อยเบิดครับ
แท้ว่ามีหลุดบ่หลุดมา
ครับ บ่มีหลุดมีขลุ่มมีหนุน
นี่ครับนี่มั้ครับ
ครับ ครับ
อันนี้เลย
นี่ก็เลี้ยวตันครับ
นิ้วตันสายตัน
ครับนี่ก็เลี้ยวตัน
มีเสือกตัวไปนี่
บ่ท่านนี่ครับ
นุ่งของก็มาตี
เขาต้องมาที่หามือครับ
นี่ครับผมอันชุดเก่าเด้
ชุดเก่าบ่ได้ออกมาครับ
อ๋อเขาเจ้าคือว่าเขาเจ้าจองไว้หมดแล้วตี
จองเบิดเอาไปแล้วก็มีเหลือตัวเดียวชุดเก่าครับ
ครับผมชุดเก่าที่ว่ามาตอนนั้นว่า
อัน นี้สามกุกครับ
นี่สามกุกตีนี่
ครับสามกุก ครับ
เสียงอะไรอาจารย์นี่
เสียงกลางครับ
เสียงกลางครับ
อันนี้ สองกุกหอยครับ
สองกุกหอยครับผม
อายุกง
เสียงเป็นแบบอะไรอาจารย์
เสียงกลางครับ
เสียงกลางมันบ่
ครับผม
เสียงกลางนะครับผม
ครับ
นี่ครับ
กลางครับ
นกหลายเลยครับนกไข่หรือมูวี่
ตัวนี้เป็นเลี้ยวตัน ป้าร้อยครับผู้ใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาครับค่ายมูวี่ครับผม
ครับผม
และก่อนอื่น ผมขอกราบขอบพระคุณแฟนครับทุกท่านที่ เสีย เวลาอันมีค่าของ ท่านผู้ชมของมาเบิ่งในช่องมูวี่นะครับเด้อมาของเยเดอมูวี่ขอขอบคุณหลายๆขอให้เจริญทุกคนนะครับเด้อ
ครับผม
แล้วก็ที่นี่ผมก็มีของใหม่ๆมาให้เบิ่งก็นี่แหละครับ อันนี้ สามคุกครับนี่สามคุกที่คุกก็มีนะครับว่าเสียงปลาผู้ใด สนใจก็ติดต่อโทรมาขายครับราคาเป็นกันเองครับ
นกในค่ายหรือมูวี่นะครับ
ครับผม
นี่ครับสตูดิโอหรือมูวี่ครับในสวนเลย
ครับผมนี่เอาลงมาตากแดดกันเลย
มีโอกาสได้เห็นคลิปให้พี่น้องเมื่อนะครับเนาะ
เดี๋ยวมีโอกาสเรียนที่ครับผม
นี่ครับผม
ครับ
จะโตงามเนาะเบิ่งสีไหม
ครับ
ตัวนี้งามนี่ตัวนี้เสียงอะไรก่อนนี่ดิวตันทีนี่
อันนี้ ครับผมเสียงไงครับบนริวตัวนี้บนริวตันครับ
บ่แม่นดิวเสียงใหญ่บ่ครับนี่
ครับครับซีกุกครับ
ซีโกกินบ่นี่
ครับซีกุก
ไม้ใส่นี่นกป้าอาจารย์
นกตัวนี้เอามาจากอุบลครับ
อุบลที่ตัวนี้
ครับผม
โอ้อุบลนกดีเด้
นกตัวนี้ราคาบ่แพงครับมีแต่ราคาสูงสุดก็อยู่ประมาณ บ่แพงครับบ่แพงโทรเข้ามากันเลยครับบ่คุยมาเล่นมาหากัน
ผมมาคุยกันได้นะครับเนาะแลกเปลี่ยนกันไปเรียนได้นะครับเนาะ
ครับผม
อันนี้เด้ ท่านมีสื่อเพราะเจ้าเลยบ่ครับ
บ่ครับ บ่ได้มีสื่อครับ ครับผมบ่ได้ตั้งไม่ต้องมาครับนกสายป่าล้วนๆครับ
ครับผม มื้อนี้ได้ออกว่านี่มื้อนี้ออก
บ่ได้ออกครับมื้อนี้ทำงานครับงานทหารอะไรครับ
ต่อบ่ ทำงานสอดแจ้งจังป้างกันวะ
ครับ ครับ แล้วก็ อากาศก็เริ่มแน่เป็นกันแน่
ตัวไรค่าล้มอาจารย์มากตัวไรพิเศษบ่นี่
เขาล่มเบิดเลยครับนี่แต่เขาล่มเบิดเลยหนุนทั้ง
มีแต่ค่าล้มหมดบ่ครับ
ครับทั้งหนุนทั้งเหียกทั้งหยังเขาล่มเบิดว่างไม้ก็เอาเลยสายไฟ
ครับผม
บนหลังคาต้นไม้เอาวัดทุกรูปแบบครับ นกนี่ เพราะว่ามันเป็นนกเก่าแล้วครับนก อายุก็ประมาณ4-5 ปีแล้วครับนี่ครับนี่ก็เลี้ยวตันครับเลี้ยวตันเสียงหน่อย
ยืดตันเสียงหน่อยนะครับตัวนี้
ครับซีกุกก็มี ครับ
ขา
ครับ ครับ
นกขาวขนาดนี้ครับเบื้องขาป้าขามาใหญ่ใช่พอโอ้ขาใหญ่ดิตัวนี้เบื้องครับพี่น้อง เห็นไหมครับขาเนี่ยป้าดขาใหญ่ พวกขาสั่นเนี่ยโอ้ ขาใหญ่ดีตัวนี้ ป้าขาใหญ่เลยครับ นี่นะครับนี่นะครับนกไข่
ครับค่ายดูบี
เดอะมูฟวี่นะครับของอาจารย์วิชาญบางนานะครับใช้ก็เบอร์โทร อันเบอร์นั่นครับ
เดี๋ยวลืมบอกคนต้องขอโทษเหมือนกัน
ครับผม
ก่อนอื่นกราบขอโทษที่คลิปก่อนนี่ได้ลงเบอร์ผิดครับผมครับไม่รบกวนผู้อื่นกราบขอโทษขออภัยหลายในที่นี้ครับ ในทีมงานก็ได้ขอโทษมากๆครับแต่ว่าเบอร์นี่เป็นเบอร์ ไอ้โทรมาโดยตรงหาอาจารย์วิชาแล้วครับครับ
นี่ครับเบอร์ตรงนะครับ นี่แหละครับมันกลับกันวงไหนเบิ่งเอาแล้วครับพี่น้อง
ครับ
นี่นะครับอาจารย์วิชาญนะครับ
ครับ ครับ
แล้วผมที่เมียมไม่ใต้คลิปไว้ให้เที่ยนึงก็ได้ครับผม
ถ้าทีมงานอยากได้เสียได้หยังก็ทั้งทีมงานเขามีครับโอ้ถ้า ไอ้แฟนคลับอยากได้เสียได้หยังก็เขาก็มีเสียให้ มีให้ตัวนึงก็ว่ากี่ตังค์ครับทีมงานของเดอะบูบี้ครับมีข้างหลังเสียเป็นแบบนี้ครับ
ครับผม นี่ครับเดอะมูฟวี่ครับผม ไฮไลท์ของงานนะครับ เสียตัวนี้ <laughs> ครับเอาเบื้องนกต่อครับวันนี้ครับ อันนี้คือได้ข่าวว่าปีใหม่เขาเจ้าขึ้นมาเอาบ่
ครับผมว่ามาจากภาคใต้ครับผมคือว่าปีใหม่นี่มาจากใต้เพิ่นเอาเก็บนกไว้เพิ่นแล้ว
ครับ
จากไอ้ปัตตานีครับ
ครับผม
แล้วก็อีกนึงก็ ที่มาจากไอ้ สุพรรณบุรีครับที่ขึ้นมาเอามาจองราคาก็เป็นกันเองครับแต่ว่านกนี่ทั้งทีมงานของเฮานี่ก็
ครับ
ที่ให้นกไปคือให้ของแท้เลยครับบ่ให้ของปลอมคือว่าส่งตัวเองคือตัวนั้น
ครับผม เจ้าท้องแดงอยู่ใส่แล้วก็จะท้องแดง
เจ้าท้องแดง คนนอกตัวครับเมื่อ ออกไปแล้วครับ
เสียเมืองนอกเตี่ย
ครับเสียงนอกจากอิสราเอลครับแล้วก็ขอขอบคุณ
โอ้ย
ทีมงานทุกคนนะครับไอ้นิรันดร์ผู้หนึ่งแล้วก็
ครับผม
เบี้ยวแล้วก็ไอ้ สุนทรครับที่ติดตามทางภาคเหนือครับติดตามไทยเดอะมูฟวี่ก็ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญครับเป็นหมู่ๆกันครับ
ครับผม
ถ้าแฟนครับอยากมาต่อนกมาหยังก็เข้ามาบางนาตราด13ครับกิโลเมตรที่2ครับผม
นัดกันไว้แล้วนะครับเนาะ
นัดกันไว้เลยมีห้องมีรถบริการไปต่อแบบม่วนๆครับ
ครับผม
โทรเข้ามาเบอร์นี้เลยครับ
อาจารย์วิชาญบางนานะครับ
เบอร์เด่นที่ต้องมาครับ แล้วก็ขอ ขอบคุณแฟนครับที่อยู่ต่างประเทศของเขาก็ได้ขอให้ท่าน ที่เขามาส้มเสียเวลาอันน้อยมีคุณค่าของท่านเขามาส้มในช่องเดอะมูฟวี่ ของเฮานี่ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคน ต่างประเทศ ก็ได้ขอให้ท่านจง อย่าเก็บอย่าจนอย่าไข่นะครับเด้อขอให้มีแต่ความสุขครับผม
โอ้ยครับผมอาจารย์ให้พรนะครับผม
ครับ
อาจารย์วิชาญบางนานะครับผม นี่นะครับเราสรรหานกไม้แม่นว่าอาจารย์
ครับมาใหม่เลยครับมาใหม่
สรรหานกไม้
ครับ
แฟนทุกคนเลยมากับเขามาเบิ้ง
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็
ติดต่อกันได้แล้วผมมีท้ายเบิ้งเทละตัวแล้วครับ
อันนี้นิ้วตัน เบิร์ดนะครับสามตัวเรียงกันอันนี้ซี่กุ๊กครับ
เอาอาจารย์ชี้ไหมดูตัวเริ่มจากตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้ซี่กุ๊กครับมาใหม่ครับสายปลาเลย แล้ว
ตัวนี้ดิ
ครับซี่กุ๊กครับ
ซีโก้นะครับตัวนี้ครับผม
ครับผม อันนี้ กุ๊กเดียวเสียงไงครับ
อันนี้กุ๊กเดียวเสียงใหญ่ครับผม
ครับ
นี่ครับผม
ตัวนี้ นิ้วตันครับคาล่ม
นี่เดียวตันตันแทนว่าครับว่ามีหลุด
ตันแท้เลยครับสายปลา
สายป้าครับว่ามีหลุดอายุกงอาจารย์ได้หลายปานใดนี่เด้อ
ครับ 3 ปีไปหา4 ปีครับคุณ
เอา
กำลังเล่นกำลังหัน
ตัวต่อไปครับผมตัวนี้เด้
นิ้วตันครับนิ้วตันครับ
นี่เดียวตันว่าครับ
ครับนิ้วตันครับ
นี่เบิ้งเอาครับพี่น้อง
ก็ อายุคงก็ซ้ำๆกันครับผม
ครับผม
อันนี้ก็นิ้วตันครับ
นี่นิ้วตันว่าตัวนี้
ครับนิ้วตันสายปลาหมดเลย
นี่ที่ผมว่าขาใหญ่นี่ครับนี่นั่น ขา
ครับ
โอ้นะครับ มีแต่นกพระเอกข้างนั้นเลยครับ
อันนี้ สามกุกครับ
นี่สามคู่กันวะครับนี่
ครับนกต่อมีขลุ่ม
ครับผมนี่นะครับสอบถามเลยนะครับโทรมาหาอาจารย์เพิ่นโดยตรงเลยนะครับผมโดยลิงก์โทรเบอร์โทรไปใต้คลิปนะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับผม
อันนี้สองกุกครับหอยครับหอย
สองกุ๊กหอยครับผม
ครับ อันนี้เป็นนกต่อต่อได้เป็นร้อยแล้วครับนี่นกที่เป็นนกเก่า
ตัวนี้นะครับ มีแตัวนกเก้านะครับผมมีแต่อายุกล่องทั้งนั้นเลยครับผม
ครับ ถ้าเอาเจ้านกจากไข่เดอะมูวี่ไปต่อแล้ว ถ้าบ่ขันหรือจังได ผมให้ปรับเลยครับนกอยู่นี่ต่อได้เบิดขึ้นต้นไม้
ครับผม
ว่างกำแพง ว่างสายไฟ
ครับ
ผ่านเบิดครับแล้วก็นก ที่คัดมาจากสุดยอดของนกเลยครับคัดมาก่อนครับ
ครับผมราคาเป็นกันเองเนาะ
ราคาเป็นกันเองครับตอนนี้ดูวีเขาก็ มีการฝึกนกตัวของครับอยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบนต้นมะม่วงบนคลิปที่แรกครับ
ครับ นี่ครับ ครับผมมีคลิปการฝึกนกครับผม
ครับ ฝึกนกความครับ
มันก็เป็นสตูดิโอนิดหน่อยเลยครับผมนี่คล้ายๆฝึกอยู่ในนี่เลย
ครับครับผม ครับ นี่แหละครับเพราะว่านกนี่
นี่นะครับ
มันก็สรรหามากตัวสินี่ครับเพราะว่ามันก็บ่ราคาก็บ่แพงเท่าไหร่ดอกคุยกันได้
ครับ
มีหยังก็นี่ครับ
ลูกผสมมีป่ะ
บ่มีครับบ่มีครับ
ลูกผสมมีบ่เหรียญป่ะครับ
บ่มีเลยครับเพราะว่าเป็นสายปลาเบิดครับ
ลูกผสมสันไหนอยู่น้ำ
เรื่องอาจารย์แหล่นะครับกับอาจารย์จันทร์ลูกผสมครับลูกผสม 25ครับ
ครับผม
ว่างใส่ไม้ก็ขันเลยผสม 25ถ้าผู้ใดต้องการผสม25ก็มาหาอาจารย์แหล่กับอาจารย์จันทร์ครับ
ครับผม ครับผม
ของผมสายปลาครับแต่ผมทีมงาน
นี่ สายปลาครับผม ผู้ใดมากแบบว่าแต่งตัวอาบน้ำ
ครับ
มาเลยครับขืนไม้เด่นเลยนี่นี่ นี่อารมณ์นะครับ
ครับผม
ชุดนี้มีตัวว่าอาจารย์
เจ็ดโตครับผม
7 ตัวนะครับโอ
ครับผม้
ครับ
เจ็ดโต สายฟ้าล้วนครับ
ครับผม ครับแต่ละตัวนะครับ นี่ครับฟังเอาครับผมเสียงนก สอบถามราคาเลยโอ้ยหักก็หักก้อนอื่นนะครับเรื่องนกนะครับอาจารย์
ครับผมครับ
มากนกไว้เด่นเกมกีฬานะครับ
ครับ
ไม่ต้องมีอย่างว่าเลยว่า
นี่ขึ้นปีกเลยเห็นว่าเขาต่อปั๊บเลย
ครับ
นี่นิวตัน
นี่หัวทิ่มของแท้ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ <laughs> นี่ครับสูตรผู้ใดมักสูตรนี่เบิ่งนะครับเลย
นิวตันคารม ครับผม
<laughs> หัวทิ่มตูดโด้งนะครับนี่ครับนี่ครับจัดแล้วนี่ อยากออกล่าข้างไรนี่กาว่า <laughs> นี่ครับไปมักสูตรนี่เบิ่งนะครับนี่แล้ว
นี่นี่นิวตันเจ้าคารม
นิวตันนะครับเจ้าเขาล้มนะครับนี่
คารมเลย
ครับ
มีนกเป็นร้อย
เอาโลกควายทิ่มลงพื้น
ครับ
<laughs> นี่นะครับลีลาของนกอาจารย์วิชานะครับค่ายเดอะมูฟวี่ครับเมื่อครับผม ชุดนี้รอบนี้มี7 ตัวครับ เมียมไอ้คอมเมนต์เขามาถามเลยครับ ว่าอยู่ตัวอะไรมากตัวอะไรนะครับแล้วก็โทรติดตาม อาจารย์ได้เลยครับผม
ครับ
อันนี้ ก็ข้างในมีว่าอาจารย์ข้างใน
ข้างในมีอยู่ในบ้านครับมัน ก็มีอยู่ครับ
ครับผมเคลื่อนย้ายยากเนาะ
ครับง่ายๆครับผม
นกเฉลยนกคัด
ครับ
อันนั้นก็นกคัดว่าอาจารย์
ครับนกคัดหรือว่าอะไรครับ
เนี่ยนกคัดเนี่ยทีมงานมูวี่คัดมาก็จะเอาไว้ละ
ครับผม
ตัวใดผ่านก็จะมาเอามาไว้ซ้อมเท่านี้กันหอยไว้นกปะนั่นนั่น
ครับ
แม่นว่าแบบมาแล้วนี่ครับนกอยู่นี่ก็คุ้นนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศบางนาตอนสายนะครับ อาจารย์อะไรกับอาจารย์ครับผมคลิปนี้ก็ขอฝาก
ครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับดีเบิ่งในช่องของเฮา
ครับผม ครับผม
ถ้าพูดผิดประการใดขอโทษขออภัยในที่นี้นะครับเด้อ
ครับผม
แล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศอันนี้ลั่นซื้อเสียให้นี่เป็นของขวัญก็ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับนิรันดร์ แล้วคุณเบี้ยวคุณสุนทรอยู่ภาคเหนือ แล้วก็แฟนคลับที่บ่ได้กล่าวผู้คนก็ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขครับ
ครับผม
ถ้าสนใจติดต่อนกเขาหรือหยังก็โทรมาหาอาจารย์วิชาญได้บ่ได้ว่าซื้อขายกันแลกเปลี่ยนกันเล่นครับแต่นี่ก็โทรของมาเล่นมาคุยกันได้ครับมี3กุ๊ก4กุ๊กสายปลา มีคารมครับ ว่ากับทีมงานของเฮานี่ก็จัดสรรแต่สิ่งที่ดีๆมาหามาให้ครับผม
ครับผมสุดท้ายนี่ก็จังไรก็ขอบคุณอาจารย์นะครับเด้อ
ครับผมครับครับ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับผมนี่ครับอาจารย์วิชาญนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ว่าจบแค่นี้นะครับผมขอบคุณหลายๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม นะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์ครับ กด Subscribe ครับผมคอมเมนต์มาได้ครับสอบถามได้กันนะครับผมสอบถามได้นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามนี่นะครับผม จะได้มีกำลังใจคนทำคลิปนะครับเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมสวัสดีครับ